ฮัลโหล
ครับผม
ดูพุ่มพวงยัง
เออใครครับเนี่ย
อ๋อ ดูพุ่มพวงยังนี่ลุงสมานนะพอสบายดีไหมล่ะ
เฮียแล้วะเนี่ย
เอา เป็นเด็กเป็นเล็กพูดจามพูดกับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะพูดจาเฮี้ยสัตว์อะไรเนี่ยพ่อแม่มึงไม่ได้สั่งไม่ได้สอนหรือไง
ทำไมครับ วันนี้ไม่ดูไม่ได้ดู
ก็จะคุยกับคนเนี่ยกูถามมึงดีๆว่ามึงไปดูพุ่มพวงมาหรือยังปากนี่นะโอ้โห
ไม่ได้ไปดู
เด็กสมัยนี้นี่นี่มัน แล้วประเทศชาติจะเจริญไหม พูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่นะต้องพูดดีๆหน่อย เออ คำอะไรคำอะไร
ฝาก
ฮะ
ฝากบอกโอเว่นหน่อย
บอกว่า
บอกว่าอย่าเกรียนอย่าเกรียน อย่าเกรียนแคมฟอกให้มากนะ
มึงพูดอะไรของมึงนะไม่เข้าใจ
โทร โทรทางไกลไม่เปลืองเหรอฮะ
ฮัลโหลได้ยินไม่ชัดเลย แค่นี้นะ ไอ ดีไหนให้เบอร์นี้มา เอส จี ดี เก้า ออกไปสงบสติอารมณ์